ชุมพรประตูภาคใต้ ไหว้เสด็จในกรม ชมไร่กาแฟ แลหาดทรายรี ดีกล้วยเล็บมือ ขึ้นชื่อรังนก พวกเราจะเดินทางไปยังหมู่บ้านคลองเรือ ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลปากทรง อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร จากกรุงเทพให้เดินทางเข้าถนนเพชรเกษม ทางหลวงหมายเลขสี่ ขับไปจนถึงแยกปฐมพรให้ตรงต่อไปทางหลวงหมายเลข สี่สิบเอ็ด จนถึงประมาณหลักกิโลเมตรที่ หกสิบสาม หนึ่ง กิโลเมตรก่อนถึงอำเภอหลังสวน ให้เลี้ยวขวาเข้าอำเภอพะโต๊ะ ทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์หก ขับตามเส้นทางผ่านอำเภอพะโต๊ะ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านคลองเรือ ที่หลักกิโลเมตร สิบสี่ จากนั้นขับรถตามป้ายบอกเส้นทางไปเรื่อยๆ ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรจะถึงหมู่บ้าน รถที่ใช้ควรเป็นรถกระบะ เพราะทางเข้าหมู่บ้านเป็นทางลูกรังและมีความลาดชัน หมู่บ้านคลองเรือ มีทั้งหมด แปดสิบเก้า ครัวเรือน มีประชากรรวมทั้งสิ้น สามร้อยหก คน เป็นหมู่บ้านเกิดใหม่ที่มีระยะเวลาการตั้งถิ่นฐานเพียง สามสิบห้า ปี ด้วยประชากรส่วนใหญ่อพยพมาจากหลายพื้นที่ รวมตัวกันเป็นหมู่บ้าน ประสบปัญหาจากที่ทำกิน เกิดการบุกรุกป่า ขาดความรู้ความเข้าใจในการปรับใช้และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ จึงเกิดปัญหาการบุกรุกทำลายป่ามากขึ้น หากปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ดำเนินการใดๆ ป่าต้นน้ำคลองเรือคงหมดไปในที่สุด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หน่วยอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำพะโต๊ะ จึงเข้าไปทำการสำรวจข้อมูลและวางกฎระเบียบในชุมชน โดยแต่ละข้อจะต้องผ่านการประชุมกับชาวบ้าน เพื่อให้กฎกติกาที่ร่างขึ้นมาใช้กับชุมชนและทรัพยากรในชุมชนอย่างลงตัว ให้คนอยู่ร่วมกับป่า จึงเกิดเป็นโครงการคนอยู่ป่ายัง ปัจจุบันการบุกรุกถางป่าของหมู่บ้านคลองเรือได้ยุติลง ชาวบ้านให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมด้วยดี มีการกำหนดพื้นที่ทำกินกับเขตป่าอนุรักษ์อย่างชัดเจน หมู่บ้านคลองเรือ เป็นหมู่บ้านที่แตกต่างจากหมู่บ้านทั่วไป ไม่มีสัญญาณมือถือ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีไฟฟ้าใช้ ห่างไกลจากความเจริญ แต่ไฟฟ้าเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต ชาวบ้านจึงร่วมมือกับนักวิชาการและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จัดตั้งโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำขึ้น โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการระดมทุนและแรงงาน จนประสบผลสำเร็จกลายเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำของชุมชน แต่ชาวบ้านไม่ได้ต้องการความสะดวกสบาย แต่ต้องมีไฟฟ้าใช้ เพื่อโอกาสในการเข้าถึงข้อมูลความรู้ให้เท่าทันกับโลกและสังคมภายนอก เกษตรสี่ชั้น หรือเกษตรผสมผสาน เดิมชาวบ้านในเขตอำเภอพะโต๊ะ มีอาชีพทำสวนกาแฟเพียงอย่างเดียว แต่เนื่องจากรายได้ที่ได้จากสวนกาแฟไม่แน่นอน เพราะต้องขึ้นอยู่กับราคาและอัตราที่แตกต่างกันมาก ทำให้ชาวบ้านมีหนี้สินจำนวนมาก นายชัยรัตน์ แว่นแก้ว ได้นำแนวคิดจากการเห็นต้นไม้ในป่าหนาแน่น เบียดเสียดตั้งแต่ชั้นบน ชั้นกลาง ชั้นล่าง แต่สามารถเจริญเติบโตได้ดีมีความอุดมสมบูรณ์ทุกๆต้น โดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยและสารเคมี จึงได้ทำการเลียนแบบป่าธรรมชาติ โดยการปลูกพันธุ์ไม้ต่างๆ เสริมลงในสวนกาแฟ เพื่อให้ใกล้เคียงกับป่ามากที่สุด
จืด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  คือโลกเรามันร้อนอย่างนี้ หาวิธีช่วยกัน ดีกว่า ใครมีไอเดียว่ามา
แต่เนื่องจากมีปัญหาด้านวัชพืช
ช้าเกินไปเดี๋ยวมัน
ซึ่งเป็นพืชที่ไม่ต้องการและไม่เกิดประโยชน์
ไม่ทัน โลกต้องการความรักด่วน
จึงเปลี่ยนวัชพืชที่ให้มาเป็นพืชบนผิวดิน
ก็ถ้าโลกมัน
และมีหัวหรือเหง้าอยู่ในดิน
ไม่ มี วันพรุ่งนี้จะอยู่ไหนกัน
เช่นกลอยขิงข่าขมิ้น เป็นชั้นใต้ดิน
เริ่มกันตอนนี
จึงทำให้เกิดการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทั้งสี่ชั้น
้เลยเธอและ ฉัน
เรียกว่าเกษตรสี่ชั้น
บอกกันคนละหนึ่งวิธี
ช่วยปิดไฟกันสักนิดสักหน่อย ถ้าไม่ได้ใช้
ก็ปลูกต้นไม้ดีไหม ช่วยช่วยๆกัน
ถ้าหากต้องใช้รถยนต์ก็นั่งไปด้วยกัน
จะชอบเมื่อไหร ใช้ถุงผ้ากันดี
เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าทำไมต้องมาคิดทำไมต้องมาทำให้เป็นเกษตรสี่ชั้นนะ เนื่องจากพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ ที่ผู้คนอพยพมาจากหลายพื้นที่ จาก สิบเจ็ด จังหวัดสี่ภาคของประเทศ แล้วก็พูดคุยสอบถามทราบว่า มันมีปัญหาเรื่องการทำการเกษตรเชิงเดี่ยวแล้วก็ที่ดินเสื่อมโทรม แล้วก็กู้เงินมาลงทุนเพื่อที่อยากรวย แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินสุดท้ายขายที่ดินใช้หนี้แล้วก็อพยพมาที่นี่นะเพราะฉะนั้นจึงไม่อยากจะให้ ปัญหาเดิมๆมันเกิดขึ้นอีก อยากให้ที่ดิน ของคนที่อพยพมาเป็นที่ดินผืนสุดท้ายของเขาที่อยู่ได้อย่างมั่นคงนะลุงก็เลยมา ปรับ สร้างสังคมพืช เหมือนกับสร้างสร้างทุนให้เขาสามารถที่จะอยู่บนพื้นที่เพราะเดิมทีเนี่ยเขาเคยมีที่เป็นร้อยไร่สองร้อยไร่ ยังอยู่ไม่ได้เลยนะทำให้เขาอยู่ที่นี่ได้มีรายได้มีงาน นะครับแล้วก็ สามารถรักที่ดินของตัวเองอยู่กับปัญหาเห็นปัญหาแล้วก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาในชุมชนของตัวเองทีนี้ รูปแบบของเกษตรสี่ชั้นที่ลุง ลุงคิดแล้วก็พัฒนามาก็คือการสังเกตพืชจากป่า สังเกตต้นไม้ป่าที่มี ความอุดมสมบูรณ์ไม่รู้ว่ากี่ร้อยปีมาแล้วแหละในช่วงฤดูฝน มันก็จะไม่มีใครเอาปุ๋ยไปใส่ ไม่มีใครไปตัดไปแต่ง แล้วก็ในฤดูแล้งที่แห้งแล้ง ต้นไม้ก็ไม่เคยเหี่ยวเฉานะ ก็คิดว่าเอ๊ะสังคมพืชในดินที่ดีก็คือ การมีพืชอยู่ร่วมกันอย่างหลากหลาย ลุงก็เลยมาศึกษาเรื่องพันธุ์พืชท้องถิ่น ก็พบว่าภาคใต้นี่มี มีความได้เปรียบ เพราะมันมีพืชหลากหลายชนิดปลูกได้ในแปลงเดียวกันนะฮะ ก็เริ่มตั้งแต่เป็นกาแฟเชิงเดี่ยว โดยไม่ต้องไปทำอะไรมันนะ ปลูกแล้วก็เอาพืชชนิดอื่นๆมาเติมเข้า เติมเข้าไป เติมเข้าไปจนจนเป็นที่มาของชื่อ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนแน่นอนนะ ผสมไปผสมมาพบว่าในตอนนี้มีพืชอยู่ร้อยกว่าชนิดในแปลงเดียวกันนะ คำว่าสี่ชั้น ซึ่งเป็นชื่อของเกษตรสี่ชั้นเนี่ย เราก็สังเกตเรือนยอดของต้นไม้ โดยกรมป่าไม้เองเขาจะเรียกเขาจะกำหนดประมาณสามโซนชั้นก็คือชั้นบนชั้นกลางแล้วก็ชั้นล่างนะของลุงพบว่ามีอีกชั้นหนึ่งนะเป็นชั้นใต้ดิน ทีนี้เราไปดูตั้งแต่ชั้นชั้นบนแล้วกันนะมีหมากมะพร้าวสะตอทุเรียนบ้านไม้จำปาทองสะเดาเทียมตะเคียนทองพวกเนี้ยปลูกที่หลังก็ขึ้นไปอยู่ข้างบน ชั้นรองลงมาก็มีมังคุดลังสาดลองกองส้มโอมะกรูดมะนาวพวกนี้ส้มแขกชะมวงพวกนี้เป็นเป็นชั้นรองลงมาและอีกชั้นหนึ่งก็คือประมาณห้าเมตรกาแฟเดิมๆอย่างหนึ่งแล้วแหละแล้วก็มีผักเหลียงผักภูมิผักหวานชะอมส้มปล่อยจนถึงสับปะรดนะ ชั้นใต้ดิน ซึ่งเป็นชั้นที่มีความสำคัญต่อคนมากเพราะว่าต้องกินเป็นพืชอาหารเก็บขายได้เป็นสินค้าได้ก็คือ ชั้น พืชหัว ที่อยู่ใต้ดินมีขิงมีข่ากระทือกระชาย เผือกมันกลอยเปราะหอมบุกพวกเนี้ยปลูกให้มันรกไปทีนี้มันแก้ปัญหาก็คือ เราจะเห็นว่าสังคมพืชพอมันอยู่ร่วมกันแล้ว ความชื้นก็จะดีในช่วงหน้าแล้งนะไม่จำเป็นจะต้องไปรดน้ำแล้วก็ที่ดินแปลงนั้นเริ่มจะฟื้นขึ้นเนื่องจากพืชมันสามารถแปรแลกเปลี่ยนธาตุอาหารกันได้เองนะครับปุ๋ยก็เลิกไม่ต้องใช้ทีนี้เรื่องวัชพืชเป็นปัญหาหนึ่งของเกษตรกรที่ คนพยายาม ที่จะซื้อยามาปราบวัชพืชซึ่งเขาดูว่ามันไม่มีประโยชน์กับเขา ทีนี้พอลุงเอาเอาชั้นล่างเติมลงไปให้มันรกเหมือนกับหญ้า เขาจะมีความรู้สึกว่ามันใช้ได้นะมันกินได้นะขายได้นะก็เลย แก้เรื่องของความรู้สึกว่ามันรกไม่มีประโยชน์ให้ รกอย่างอย่างมีประโยชน์นะครับ ทีนี้มีผลต่อสิ่งแวดล้อมโดยรวมต่อแม่น้ำลำคลองซึ่งเป็นฐาน ทุนของอาหารของคนที่เข้ามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกนะฮะก็คือ เราพอไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ยา พืชผักริมน้ำลำคลองดิน ปูปลาในคลองก็ยังมีปกติยังอุดมสมบูรณ์อยู่ปกติซึ่งมันมันไม่ไม่มีผลกระทบต่อ ต่อ แม่น้ำลำคลองนะแล้วก็สภาพสวนมันก็จะกลายเป็นสภาพป่าซึ่งขึ้นมาทดแทนป่าธรรมชาติแล้วก็มีคนที่ แฝงฝังวิถีอยู่ในในแปลงเกษตรของตัวเองดูแล้วมันง่ายงดงามคน อยู่ได้มีอาหารกินตลอดทั้งปีแล้วก็ ดำรงอยู่อย่าง ไม่มีผลกระทบและก็งดงามครับ
และในหมู่บ้านคลองเรือ ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่จะปลูกกาแฟเป็นหลัก โดยชาวบ้านส่วนใหญ่จะบริโภคกาแฟ จากเมื่อก่อนต้องซื้อกาแฟจากตามท้องตลาดมาบริโภค หลังจากนั้นชาวบ้านจึงได้มีการรวมกลุ่มจัดทำกาแฟชุมชนขึ้น โดยนำเมล็ดกาแฟจากชาวบ้านมารวมกันไว้ที่กองกลาง แล้วจึงร่วมมือกันทำกาแฟบดสำเร็จรูปไว้บริโภคภายในหมู่บ้าน และหากเหลือจากการบริโภคก็จะนำมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว แต่นักท่องเที่ยวจะต้องมาสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวบ้านด้วยตัวเอง เพราะไม่มีการจำหน่ายเป็นธุรกิจ
You know I'd fall apart without you. I don't know how you do what you do. 'Cause everything that don't make sense about me makes sense when I'm with you.